ทุกคนไม่ไม่เคยขนาดนี้แล้วด้านหลังผมเนี่ย
เขาเสียเลย
เจ้าของแบรนด์อยู่ สามสิบคนน่ะ
อ่าครับ
ตื่นเต้นมากแล้วของเต็มบ้านเลยตอนเนี้ย
ครับผม
ของเยอะมาก หกหมื่นนะอ่ะ
หกหมื่นแล้ว
อ้าวหกหมื่ น
ไม่
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
เอาเอาพร้อมไหมพี่ดิวพร้อมไหม
เอาเลยไหมพร้อมไหม
เอา
เอาเปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่
เอาต้องพร้อมมาเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วพี่เดียวไม่ต้องรอแล้วดิอ่าแขกรับเชิญคนแรกที่พี่กันกดมาจะเป็นใครนะฮะพี่กันเลือกเองกับ
ผมหลุด ผม
เอา
มือเลย
ลำบาก
พี่การสับ
เอานะฮะ
spoil แขกรับเชิญก่อน
อ๋อ spoil แขกรับเชิญก่อนเอาโอเค
spoil แขกรับเชิญก่อน
อ่าเขาเป็นคนที่
อย่างนี้ ต้องให้แขกรับเชิญสอนผมเพราะว่าตัว ใหม่มาก
อ่าเขาเป็นคนที่
นะผมจะบอกให้แขกรับเชิญของผมคนนี้นะที่ที่อันนี้ผมบอกนะ
ทำไมพี่กันต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
อ๋อ อันนี้เสียงในหัวผมอันนี้คือเสียงในหัวผมนะโอเค
ทำไมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรกอะ
อ่าเสียงในหัวผมบอกว่าทำไมผมต้องเลือกคนนี้เป็นคนแรก
อ่า
ที่ผมเลือกคนนี้เป็นคนแรกก็เพราะว่าเขาทำงานสไตล์เดียวกันกับผม
อ่า
คือ การช่วยเหลือสังคมนะ เราเนี่ยนะจะไปเฉียวไปเจอกันที่บริเวณหน้างานที่เป็นภัยพิบัติหรือเกิดเหตุต่างๆแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น นะมันไม่ได้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติหรอกแต่มันภัยพิบัติที่ตัวผม แต่เวลานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
อะไรครับพี่
มีคนคนนี้
อ่า
กล้าที่จะออกมา
อ่า
ยืนเคียงข้างผม
ครับ
และบอกว่า ไม่เอา ตังคืน
อยากรู้แล้วเนี่ยว่าเป็นใครอยากรู้เลยตื่นเต้นมาก
ให้ทุกคนทายผมให้ทุกคนทาย
ตื่นเต้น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 
ผมพูดขนาดนี้แล้วเอาใครมีคนบอกว่าเอาใครเอาผมให้ทายทายทาย
ถ่ายให้มามาแขกรับเชิญคนแรกของพี่กันครับไลฟ์แรกด้วย
ใคร ใคร
ถ่ายมาแล้วครับ
มีคนบอก อาภพรนครสวรรค์ไม่ใช่อาภพรนะ
เห็นไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่อาภพรนะ
ไม่ใช่อ่าเห็นไหมโอ้นี่ขึ้นนี่ทุกคนนี่รู้เลยนะ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลย
นี่คนรู้เลยนะคนดูตอนนี้ อีกนิดเดียวเจ็ดหมื่นคนโอ้ย สั่นหมดละมือสั่นหมดละ
ถ้าปกติหน้างานเจ็ดหมื่นแล้วทำไงพี่ห้อยสลิงเลยวะเนี่ย
เออตอนนี้ผมถ้าถ้าถ้าเวลานี้นะผมต้องทำอะไรที่หนักมากแล้วนะ
ห้อยสลิงอยู่
ต้องทำอะไรที่หนักมากแล้วนะ
หรือไม่
อ่ะทุกคนรู้เลย
นะ พร้อมยัง
ชื่อ พี่ดิว
อ่าพี่ธีรพัฒน์พี่
อ่าชื่อพี่
ใช่
ธีรพัฒน์
ดิว
หรือเปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม เสียงในหัวผมยังถามเลยว่าใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ใช่อีกคนนึงหรอ
เอ๊ะ ฮะอีกคนนึงเอาอีกคนนึงเป็นใครเอาอีกคนนึงเป็นใคร เดี๋ยวไปเมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค ตอนนี้ตอนนี้ คนดูทะลุเข้ามาที่เจ็ดหมื่นสองแล้ว
อ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะประมาณสิบกว่านาทีแต่เราอยู่กันแบบนี้นะ ยันเที่ยงคืนเออ มีคุณอาร์ตด้วยคุณอาร์ตก็มาเมื่อกี้เหมือนคุณอาร์ตอยู่
พอเสร็จเราช็อปกันช็อปกันช็อปกัน
อยู่เยอะมาก ช็อปกัน
ช็อปกันพี่กัน
นะครับ เดี๋ยววัน
เอาเลยพี่อย่ารอแล้ว
เรามาเพื่อช็อป
วันนี้เอายัง
เอาเลยไหม
อ๋อยังอ่ะพี่
เจ็ดหมื่นห้าแล้วอะ
อ่ะเรียนเชิญเลยพี่มา
เจ็ดหมื่นห้าไหมเอาไหมเดี๋ยวนิด
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่ดิว
เอามา มา
พี่ดิวธีรภัทร
เอามา
อ่า
เจ็ดหมื่นห้า
โอ้ย
เอ้ยเอาเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนโอ้โหนี่เปิดตัวอลังการมากเลยเปิดตัวปุ๊บเลยครับ
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กันจอมพลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมติดตามพี่มานานมากทุกคนวันนี้ได้เจอพี่กันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้กี่ใจแล้วขอสิบล้านใจได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอสิบล้านใจได้ไหม
ไปถึงเหรอจริงสิบล้านไปถึงเหรอถ้าสิบล้านนะเอาตรงนะ
ขอสิบล้านใจได้ไหมครับ
ชีวิตนี้เนี่ยยังไม่เคยได้สิบล้านหัวใจเลย
โอ้โห
จะถึงไหมอ่ะ
อยากได้นะ
ถึงไหม
อยากได้นะอยากได้นะอยากได้นะ
ได้เหรอ ได้เหรอ สิบล้านใจได้ไหม
ทุกคนทำความฝันพี่กันให้เป็นจริงหน่อยได้ไหมครับผม
ขอสิบล้านใจได้ไหมครับขอสิบล้านใจ
สิบ สิบล้าน
สิบล้านใจฮิวใจให้กันและกัน
แล้วพูดปุ๊บนะเจ็ดล้าน
โอ้
โอ้โห
โห
นี่ผมจับตาดูเลยอ่ะจะถึงสิบไหมแล้วคนดูเนี่ยตอนนี้แปดหมื่นกว่า โอ้ย ไปแน่นแล้วตอนนี้สิบล้านครับ
พี่กัน ขอบคุณนะครับที่ให้มาออกไลฟ์แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เลือกเองผมบอกเลยผมเลือกเองเพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยจะดูต้องดูกันเวลาที่ทุกข์ใจ จริงเขาเนี่ยโผล่มานะผมบอกเลย คนคนนี้หัวใจใช้ได้
โอ้
แล้วพอถึงมีชื่อมีชื่อของเขานะผมบอกคนเนี้ยต้องเป็นคนแรก
โอ้
ถือว่าผมไม่รู้จะตอบแทนอะไรเลย
ขอบคุณมากเลยพี่กัน
ไม่รู้จะตอบแทนยังไงอย่างน้อยวันนี้ได้เจอและขอบคุณผมขอบคุณมากขัอบคุณมากขอบคุณมาก
คร บ เคยจะเจอกันที่สุโขทัยตอนน้ำท่วมภาคภาคเหนือตอนไปช่วยน้ำท่วมสุโขทัยใช้ใช้ทีมใช้ทีมเดียวกันแต่ว่าพี่กันกลับกรุงเทพก่อน
อ่า เฮ้ย อ่า
ก็เลยไม่ได้เจอกัน
สวนกันสวนกัน
ใช่สวนกันนะครับ
สวนกัน แล้วตอนนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะพอพี่ดิวบอกสิบล้านใจอ่ะสิบล้านนี่
ครับพี่ มาเหรอ
สิบล้านใจ
พูดเป็นเล่นไปจริงเหรอพี่
เฮ้ย วันนี้เอาจริงนะอะไรที่ไม่เกิดขึ้นอ่ะมันก็เกิดขึ้นกับผมนะจริง ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เต็มมาก
คนดูจะแสนอ่ะไปถึงแสนไหม
ก่อน ก่อนอื่นดิวขอบอกอ่าความในใจดิวก่อนได้ไหมครับพี่กัน
อ้าวยินดีมา
ก่อนอื่นพี่ดิวมาที่บ้านพี่กันจอมพลังครั้งแรกนะครับก็มีพี่กันเป็นไอดอลนะครับแล้วก็ติดตามพี่กันมาตลอดนะครับพี่กันก็เป็นคนที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนมามากมายนะครับในวันนี้
อืม
วันที่พี่กันอาจจะเสียกำลังใจหรือหมดกำลังใจนะครับอย่างน้อยๆคนไทยหรือคนที่ติดตามพี่กันจอมพลังหรือพี่ดิวธีรภัทรก็ดีนะครับที่แบบติดตามเรามาด้วยการช่วยเหลือกันและกันนะครับวันนี้
อืม
ในเมื่อวันหนึ่งนะครับคนที่ทำดีนะครับโดนโดนอะไรต่างๆนานาเหมือนหมดกำลังใจวันนี้ในฐานะพี่ดิวธีรภัทรนะครับแล้วก็ทุกๆคนเจ้าของแบรนด์ทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับเรามาให้กำลังใจกันและกันกันเถอะ
โอ้
หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพันเฮ้เฮ้หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพันเฮ้เฮ้หากว่าเรากำลังมีสุขเพื่อความทุกข์ไม่ได้ทุกสิ่งละมัวประพิงอะไรกันเราจะตบมือพันเฮ้เฮ้
โอ้โห
คณะพี่ดิวมาเอง
กำลังใจ
โอ้โห
กำลังใจครับ
ฮิวใจผมมากเลยอ่ะ
อยู่ทั้งวันได้ไหมฮะ อยู่แล้วมันที่เป่งเลย
ฮิวใจผมมากเลย
หิวใจหิวใจครับขอหัวใจคนละหนึ่งดวงได้ไหมครับแฟนคลับนะครับขอหัวใจพี่กันจอมพลังได้ไหมครับ
จริง โอ้โหนี่คนดูจะสิบสองอันนี้คนดูจะเก้าหมื่นคนถูกใจไปสิบสองล้านแล้ว
คนดูเก้าหมื่นแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีของขายแล้วนะ
อ่ะ
เอาพี่ดิว
ของของเอามาน้อย
เออ
ของเอามาน้อยด้วยอ่ะพี่กัน
เอา เอาแล้วไงเอาแล้วไง
พี่ดิว
ต้องวันนี้
วันนี้
อ่าพร้อมเลย
ต้องให้พี่ดิวเล่าแล้ว
วันนี้พี่ดิวพี่ดิวบ้ามาเลย
อ่ะ พี่ดิวมีอะไรบ้างวันนี้
อ่ามีอะไรมา
ทุก
มี
เสนอ
คนวันนี้
อะไรบ้าง
เป็นเกียรติมากนะครับที่พี่กันจอมพลังคือตอนแรกอ่ะดิวไม่ได้ติดต่อมานะพี่กันแต่ลูกน้องดิวอ่ะเห็นพี่กันโพสต์บอกว่าพี่กันจะปล่อยของแล้วทีเนี้ยทีมงานก็เลยทักมาเชื่อไหมทีมงานขึ้นไปบอกดิวตอนตีสามดิวกำลังนอนมาร์กหน้าอยู่เขาบอกว่าพี่กันจอมพลังติดต่อมาว่าถ้าพี่ดิวสะดวกให้มานะ
อืม อืม
พอดิวได้ยินคำนี้เชื่อไหมดิวแบบดีใจมากเลยพี่กันจริงวันนี้ก็เลยก็เลยแบบว่า
อืมใช่ใช่
ขายสินค้าหรอหรือพี่กันหรือยังไง
จ้ะวันนี้ต้อง
วันนี้อยากรู้ว่าคุณกันจอมพลังเมื่อเขาบอกว่า กดตะกร้าช่วยเหลือชายแดนฟิลจะเป็นยังไงเพราะปกติเห็นจากเขาไปช่วยเหลือชายแดนช่วยเหลือประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแต่วันนี้หากพี่การบอกว่ากดตะกร้ามันจะเป็นฟิลไหน
อืม เออ ผมจากใจเลยผมไม่เคยปักตะกร้าแล้วผมปักตะกร้าไม่เป็นด้วยผมไม่รู้ว่าการปักตะกร้ามันคืออะไรแล้วผมไม่เคยสั่งของผ่าน TikTok หรือผ่านผ่านอะไรเลยนะ
วันนี้พี่ดิวคือตะกร้าแรกในชีวิตพี่กันนะ
ครั้งแรกในชีวิตผม
พี่ดิวเป็นตะกร้าแรกใช่ไหมครับ
จริงๆครั้งแรกในชีวิตที่ปักตะกร้าแล้วผมยังไม่รู้เลยปักยังไงทำอะไรยังไง เอาจริงทีมงานรู้ไหมรู้ไหม
เราเราจะมีกติกา
อ่า
แต่กติกาเป็นไง
ก็คือว่า
กติกาก็คือสิบนาทีไหมครับโอเค
พอใช่พอเราปักตะกร้า หลังจากนั้นน่ะจะกดจับเวลาสิบนาที
อ่า
ได
แล้วก็จะตะกร้าลง
้
อ๋อ
พี่ดิวเอาแค่ห้านาทีก็พอไม่ถึงถึงสิบหรอกแค่นี้ก็ดีใจแล้วอ่ะ
เหรอ โอ้โห
ของ
นะ
โอเค
อ๋อโอเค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 
มา
ทีมงานปักตะกร้าพร้อมไหมครับ
อ่ะ
โอเคครับทีมงานปักตะกร้า
มาพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ยังครับผมนะ
โอเคพร้อม
ตอนนี้คนดูแปดหมื่นกว่าเกือบเก้าหมื่นแปดหมื่นแปดทุกคนคนกดถูกใจสิบห้าล้าน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะพี่กันนะ
สิบห้าล้านอ่ะ
สุดยอดสุดยอดวันนี้วันแรก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากผมอะเข้าห้องน้ำไปห้าครั้งแล้ววันเนี้ย
ตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นมากเลยผมไม่รู้จะอยู่กว่าจะจบนี่ต้องวันนี้มีไปสิบรอบอะ
ตื่นเต้นว่าพี่ดิวมา
แล้วเก้าหมื่นคนจะไปถึงแสนไหมเนี่ย
เออ
จะไปถึงแสนไหม
พี่กันเอาสินค้าพี่กันก่อนไหมตะกร้าแรกอ่ะ
ฮะผมไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
มันจะดีกว่าไหม
นี่นี่นี่
ยังไม่มีอะไร
ฮะ
ทีมงานกดพี่ดิวก่อนคนแรก
เลยครับ ผมมีเพิ่งออกมาจากป่าผมก็คงมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
จริง
เริ่มเลยไหมพี่ดิวเราจัด
เป็นดิ
เอาไหม
เลยมา
วเลยเหรอเป็นดิวเลยเหรอ
เรามาพูดถึงราคาเลยพี่ดิวพี่กันตอนนี้
ใช่
จริงเหรอ
เอาไงเ
พี่ดิว
โอเค
ดี๋ยวก่อนต้อง
ยังไงสุดได้เท่าไหร่
อ่ะ
ปักก่อนต้องปักก่อนไหมหรือต้องทำอะไรก่อนไหม
ขอ
พอเนี่ยเดี๋ยวเราส่งสัญญาณเขาจะปักครับ
ได้ครับขออนุญาตที่รัก
พอปักแล้วเราจับเวลา
พี่กันไม่มีสินค้าใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีฮะ
อ๋อคือขออนุญาตนะครับแฟนคลับพี่กันจอมพลังนะครับวันนี้พี่ดิวมีครีมตัวนี้มานำเสนอนะครับ
เอา อ่าอันนี้ต้องปักตะกร้าไหม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอให้สัญญาณเขาปักเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อให้สัญญาณปักเลยโอ๊ย
แล้วเราก็จะจับเวลา
โอ้โหสุดยอดนะ
ผมโทษทีผมโทษทีผมใหม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำตัวไงอ๋อผมต้องปล่อยให้เขาพี่ดิวมีเวลาพูดก่อน
ไม่เป็นไร ขายของ พี่ดิวกำลังจะขายของเข้า
อ๋อกำลังขายของผม
อ่าพี่ดิว
อ่า
ห้ามขัดโอเคผมห้ามขัด
ทีนี้พี่ดิวจะขายของนะ
โอเคโอเคครับ
ครับพี่ดิวจะขายของ
ครับพี่ดิวเชิญครับผมจะไม่ขัดเอา ผมผมไม่รู้ไงผมใหม่มากเลยทุกคนต้องส่งสัญญาณผม
อ่าพี่ดิวเดี๋ยวพี่ดิว present ขายของปุ๊บทีนี้เราก็ให้ทุกคนกดตะกร้า
อ่า
พอทุกคนกดตะกร้าแล้วทีนี้พอถึงเวลาหมดเวลาพี่ดิวก็ออกคนใหม่ก็เข้ามา
อ่าแล้ว
ใช่
ก็จะเป็นประเด็นนี้
แล้วในระหว่างที่ตะกร้าผมต้องพูดอะไรไหม
ไม่ต้องพูดครับ
อยู่เฉยๆ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวพี่ดิวจัดการเอง
นั่งยิ้มอย่างเดียว
ใช่ยิ้มอย่างเดียวก็ได้ครับ
อ่า
อ่า
นี่ผมตอนนี้ผมจดจ่อกับอะไรรู้ไหม
พี่ดิวพี่ดิว
คนดูไลฟ์จะแสนน่ะ
พี่ดิวสุดๆให้พี่กันได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
พี่ดิวสุดๆให้พี่กันได้เท่าไหร่วันนี้
อันไหนครับ
เฮ้ยขายของก่อนนี่
อ่ะเอามา
ขายของค่ะ
อ๋อโอเคมา
แนะนำก่อนแนะนำก่อนครับแนะนำสินค้าก่อน
อ่าโอเคมามา
สวัสดีครับพี่ดิวนะครับพี่ดิวก็เป็นเจ้าของแบรนด์ครีมไข่มุกนะครับวันนี้ก็ใครที่หน้าดำหน้าเป็นฝ้านะครับหรือเป็น เป็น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 อะไรก็ตาม <laughs>
เอาละ
ตื่นเต้นอ่ะ
เอาละ
พี่การตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นคนดูไลฟ์เป็นแสนน่ะ
เอาง่ายๆนะครับทุกคน
จะแสนแล้วนะ
อันเนี้ยมันเป็นครีมที่แบบว่าพี่ดิวตั้งใจทำมาเป็นครีมพี่ดิวแล้วกันสรรพคุณเดี๋ยวส่งไปอีกสามวันข้างหน้าได้ไหมครับเดี๋ยวจะบอกคือตื่นเต้นแล้วแต่ลูกค้าจะ
ฮะ
support เลยคือไม่อยากบอกแต่ไม่รู้ว่าคือตื่นเต้นอ่ะพี่การอ่ะ
อ่ะตื่นเต้น
งั้นถ้าจะปักตะกร้าให้สัญญาณนะ
ใช่ไม่
อ่า
คือคือมันเป็นครีมครีม
เก็บตามล่าคนหน้าดำเลยพี่ดิวบอก
เอาละ เอาละ
โอเคคนที่หน้า
ตามล่าคนหน้าดำ
คนที่หน้าดำนะครับหรือหน้าเป็นฝ้าหรือแบบว่าลงพื้นที่ช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆนานานะครับหรือไปตากแดดเยอะๆนะ
อ่า ต้อง
อ่า
ครับก็เอาครีมตัวนี้ไปทาได้นะครับกระปุกนี้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคน
อ๋อ อ๋อ
ทุกคนเอาตรงๆพี่ดิวมาออกไลฟ์พี่ดิวก็คุ้มแล้วแหละจริง
เออจะแสนแล้วทุกคนเก้าหมื่นเก้าแล้วอ่ะ
คือ ตะกร้าแรกนะครับ ได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ว่าแค่นี้คือคือดีใจแล้วแค่นี้
พี่ดิวมือสั่นเลย
อืม
ดีใจแล้วพูดไม่ออก
เหมือนแกอยากมาเจอกันมากกว่าขายของ
ใช่อยากมาเจอพี่กันนะครับ
อยากมาเจอกันมากกว่า
โอ้
โอเคใครอยากได้ครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับที่รัก search ใน TikTok แล้วไปดูสรรพคุณเองนะพี่ดิวแบบว่าตื่นเต้นมากเลยได้มาอยู่ใกล้พี่กันโอเค
เออ โอเค งั้นเอาเลยนะ
เขาพร้อมแล้ว
เอายังครับ
งั้นนะพร้อมนะ
เขาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครีมไข่มุกหนึ่งมีแค่หนึ่งพันไหม ทำไมมีน้อยจังไม่เป็นไร อ่าครีมไข่มุกปกติราคาดิวขายสามร้อยเก้าสิบ
อ่ะ อ่ะ
ไลฟ์สดนี้นะครับ
เอาพิเศษจริงๆนะพี่ดิว
พิเศษนะพิเศษนะ
พิเศษจริงๆนะพี่กันไม่ยอมนะ
พิเศษ คนไหนหน้าดำๆหน้าเป็นฝ้านะครับ เอาตัวนี้ไปทาหน้าผ่องเลยยิ่งพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำหรือสาวโรงงานนะเอาตัวนี้ไปทานะครับ
เออ
รักๆนะ
อ่า
โอเค
อุ๊ยเอาดีๆ
ไม่อันนี้สามเก้าเก้าถูกสุดไหม
เขาว่ากันละกัน
ปกติดิวไม่เคยให้ราคานี้โอเค
ฮะ
ให้พิเศษในไลฟ์สดพี่กันจอมพลังนะครับ
อ่า
อ่ะ
อ่า
เอาง่ายๆนะทุกคนเต็มที่แล้วครีมไข่มุกพี่ดิวนับห้า
รอเลยรอเลย เอาสุดๆเอาสุดๆสุดๆสุดๆ
สี่สามสองหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใครอยากได้กดครับ
โอ้ ย
ตะกร้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยปักเลยเฮ้ย
ปกติดิวไม่เคยให้นะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับคนไหนอยากได้จัดเอาเลยนะครับครีมไข่มุก
หุยรถ นี่นี่ดูดิ เอฟซีดิพิมพ์ร้อยเจ็ดเก้าดูดิดูดิเอฟซีพิมพ์ดิ
ขึ้นแล้วตะกร้าขึ้นแล้ว
เฮ้ยตะกร้าขึ้นยัง
คือแล้วพี่
ขึ้นยัง
ตะกร้าขึ้นแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้วใช่ไหม
คนซื้อก็ซื้อแล้ว
หุยแล้วคนพิมพ์มาเต็มมากเลยอ่ะเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็ใครที่แบบชำระเงินแล้วแล้วเอาเงินคืนพี่ดิวพี่ดิวขอสงวนสิทธิ์นะแฟนคลับเพราะว่าพี่ดิวก็ไม่ได้มีเงินคืนนะพี่ดิวเอาไปช่วยเหลือคนหมดแล้วนะครับคนไหนที่แบบกดนะครับกดตะกร้าครีมไข่มุกพี่ดิวหากใครอีกหนึ่งปีข้างหน้าคิดจะเอาเงินคืนกับครีมไข่มุก
เออ เออ เออ
หนึ่งแสนคนดู
พี่ดิวต้องขออภัยจริงนะครับคือไม่มีกรณีที่เอาเงินคืนนะครับที่รับใช้แล้วหมดไปนะครีมไข่มุกนะครับรักๆนะครีมไข่มุกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคนไหนอยากได้จัดเลย
เฮ้ย อ่า อ่า
ตอนนี้หนึ่งแสนคนดูแล้ว
เฮ้ยหนึ่งแสนหนึ่งแสน
หนึ่งแสนแล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ยอดสุดยอดสุดยอด
ผมต้องแคปเลยอ่ะจริงๆหนึ่งแสนแล้วทุกคน
กี่อีกกี่นาที
แสนหนึ่งแล้ว
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งพันแล้ว
แล้วตอนนี้ตะกร้าวิ่งแล้วอ่ะดูดิ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะทุกคนนี่
ไม่เคยพี่พี่ดิวไม่เคยเห็นแบบพี่ดิ
แล้วแล้วคน
ไม่เคย
วลดขนาดนี้มา
พิมพ์
ไม่เคย
ก่อนเลยนะ
คนพิมพ์ร้อยเจ็ดเก้าผมไม่เคยมีราคานี้ใช่ไหม
ไม่เคย
ใช่ไหม
ตั้งแต่มันมีเทศกาลน้องไลเจนี่ราคานี้แล้วก็มาไลฟ์พี่กัน
อ่า
โอ้
ตั้งแต่เปิดครีมไข่มุกมาห้าปีไม่เคยมีราคานี้
อ๋อ
โอ้
โอ้
ใช่ครับ
ดูดิคนแบบพิมพ์ราคานี้หมดเลยอ่ะร้อยเจ็ดเก้าร้อยเจ็ดเก้าอ่ะเยอะมาก
นะครับผมนะฮะ
คนบอกถูก
ถูกมากถูกมาก
ใช่
มาก
คนไหนอยากได้กดตะกร้าเลยนะครับ
นี่บอกถูกมากวันนี้
ผมคุ้มผมว่าคุ้มนะคุ้มที่สุดเลย
มีเยอะไหมของมีเยอะไหม เยอะไหม
น่าจะหมดแล้วไหม
พอไหมพี่ดิวจะ
ฮะ
ฮะพอไหม
พอไหม
พอไหมทุกคนคนดู
พอไหม
อ่า
เท่าไหร่
เราจะถึงคนดู
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้กี่คนดูฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพิเศษพิเศษ
หนึ่งแสนสามพัน
ห้าเดี๋ยวดูตะกร้าก่อนหลังบ้านก่อน
พิเศษ อันนี้ด้วยเหรอพี่เอ็น
คนดูหนึ่งแสนน่ะ
อันนี้ด้วยเหรอ โอเค
อ๋อ
แล้วก็มีไซส์ใหญ่นะครับมีไซส์ใหญ่อันนี้เคลียร์กันแล้วเนาะ
ฮะ มีไซส์ใหญ่ด้วย
แล้วก็มีไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ตัวนี้ห้าสิบกรัมจะใหญ่กว่าตัวนี้ห้าเท่าคนไหนที่แบบเป็นลูกค้าพี่ดิวอยู่แล้วนะครับที่ร้านครีมไข่มุกตัวนี้
อ่า อ่า
คือมันเป็นครีมที่แบบว่าชาวบ้านบ้านเราใช้ง่ายอะครับล้างหน้าเกลี้ยงๆแล้วก็ทาได้เลยครับยิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งใส
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่ครับยิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งฉ่ำนะครับคนไหนอยากได้นี่กระปุกใหญ่กระปุกใหญ่มันมีแค่นิดหน่อยนะที่รัก
อ๋อ
ปักเลย กระปุกใหญ่ราคาเต็มอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับคนไหนอยากได้กระปุกใหญ่นะครีมไข่มุกที่รักอันนี้เป็นแบรนด์ของพี่ดิวนะครับ
โอ้ โอ้
แต่ว่าอยากจะบอกนะว่าวันนี้พี่การแบบเป็นเกียรติมากเลยให้เป็นแบรนด์แรกที่แบบเปิดไลฟ์ขอบคุณพี่กันมากเลยนะครับ
อ่า
กระปุกใหญ่
ตะกร้าแรกในชีวิตที่กันเลย
ผมอยากขอบคุณแต่นี่คือตะกร้าแรกในชีวิตของผม
แต่ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้ไซส์เล็กนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดิวเปิดให้
โอ้อันนี้แบบ
พี่การมันเยอะแล้วมันเยอะแล้วทุกคนไม่ต้องกดก็ได้นะพอแล้วมันมันเยอะแล้วมันมันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
ราคา มันเยอะแล้ว มัน
มันมันดูดิมันเยอะแล้วอ่ะพี่การ
โอ้ แน่นแล้วอะตอนนี้ไหลเลยใช่ไหมเนี่ย
ยอดเท่าไหร่แล้วคะ
ไหนแหละนะตอนนี้ยอด
ไหลแล้วเนี่ย
ดูยอดก่อนนะฮะ
ไหลแล้วเนี่ย
ยอดก่อนนะฮะ
เก้าแสน
ฮะ
โอ้
ฮะ
ย
พูดเป็นเล่นนะ
เก้าแสนแล้วเก้าแสนแล้ว
นั่งเก้าแสน
ล้านแตกล้านแรกแตกแล้วแตก
จริงป่ะร้านแรกแตกเลยจริงป่ะ
เอฟ ซี กันจอมพลัง
เฮ้ยเฮ้
เอฟ ซีกันจอมพลังเออ
ยเฮ้ ย ยเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ร้านแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวยอดมาเดี๋ยวยอดมา
ร้านแรกแตกเหรอ จริงป่ะเฮ้ย
เออ เอฟ ซีกันจอมพลัง
เก้าแสนหนึ่ง
กระปุกใหญ่อะ
เก้าแสนหนึ่ง
เก้าแสนหนึ่ง
อ่ะ เอฟซีกำลังคิดอยู่
เก้าแสนหนึ่งที่รักขอล้านหนึ่งได้ไหม
อ่า
เออ
ถ้าได้ถ้าได้ล้านหนึ่งบริจาคให้พี่กันตอนนี้แสนหนึ่ง
หนึ่งล้าน เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ถ้าพี่ดิวได้ยอดขายล้านหนึ่งพี่บริจาคให้พี่กันแสนหนึ่งจบ
โอ้
โอ้ย
ยใจล้วนๆ
support พี่กันต่อ support พี่กันต่อใจล้วนๆใจล้วนๆครีมไข่มุกมาครีม
นี่ทุกคนบอกเอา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 
มา
ไข่มุกนี่นัก support นัก support ครีมไข่มุกจัดเลย
ทั้งลดราคา
โอ้โหย
กระปุกใหญ่ด้วยนะครับที่รักกระปุกใหญ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ไซส์นี้เลยเอาไปเลยครับครีมไข่มุก
ทั้ง
โอ
จัดเลย้
เท่าไหร่นะฮะ
สี่เก้าเก้าถ้าแตกล้านเอาเอายอดมาดูได้นะครับถ้าแตกล้าน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยอดกำลังมา
บริจาคให้กันจอมพลังหนึ่งแสนบาท
โอ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย
ถือว่าแลกกันพี่การเราเราต้อง
ผม
win-win
โอ้ยขอบคุณมาก
คนเราเราต้อง win-win ใจใจ
คนสั่งกันเต็มเลยอ่ะพี่ดิวใจมาก
ผม
จริงเหรอ
ใจมาก
เฮ้ย
ไซส์ใหญ่เหลือเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบสี่
เอาเหลืออยู่สี่พันแล้วจากหนึ่งพัน
เฮ้ย
ดิวบอกก่อนนะกระปุกเนี้ยใช้ได้ห้าเดือนนะครับใหญ่มากครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ
จากอะไรนะ
จากราคา สี่พัน สี่พันเก้ามันมีแค่ประมาณพันกระปุกพี่กัน
เหลือ
เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทแล้ว
โอ้
ใช่
ครับ
เอาเจ็ดหมื่นแล้วจะ
อะไรนะ
เฮ้ยอีก
เหลือสาม
ล้านแล้ว
นิดเดียว
หมื่น
อีกสามหมื่นอีกสามหมื่นทะลุล้าน
ล้านแรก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 
นี่ตะกร้าแรกนะ
ล้านแรกจะแตกแล้ว
ตะกร้าแรกนะ
อีกสามหมื่นบาทครับ
ผมตื่นเต้น หนึ่งล้าน
พี่ดิวใจมากพี่ดิวใจมากทั้งลดราคา
โอ้
ทั้งบริจาคอีกสามหมื่น
ไม่ได้อะไร ลดราคาบริจาคอีกหนึ่งแสนบาทครับ
ขอคืนด้วยครับ
โอ
น้องต้องปักตะกร้าครับ
้
จะรอ iPad นะรอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
หมดเวลายังหมดเวลายัง
โหหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วอ่ะ
เอายอดเราไปเรื่อยเลยเอฟซีจอมพลังสู้ฮะ
เฮ้ยนี่ตะกร้าแรกในชีวิตผมนะ ผมไม่อยากเชื่อเลยอ่ะมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
อุ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
น่าจะไปถึงสองล้านนะพี่ดิว
ไปไหมถึงไหม
ไปสองล้านแน่นอน
พอแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้วแ
โอ้พอแล้วเหรอโอ้
อุ้ย
ค่มาหาพี่ดิวไม่ได้คิดว่ามันจะพีคขนาดนี้นะพี่กัน
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
ครับ
ผมผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะขนาดนี้ปักตะกร้ายังไม่เป็นเลย สุดยอดมากเลยอ่ะ
ผมขอบคุณ เอฟ ซี มากครับขอบคุณมากครับผม
เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมากที่รักผม
มีกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่นะครับ
หนึ่งล้านสองแสนแล้วครับผม
หนึ่งล้านสองแสน
โอ้ ล้านสองแสนแล้ว
เอฟ ซี
โอ้
สุดยอดนะขอบคุณมาก
ย อุ้ยแล้วได้ทำบุญด้วย
กราบ กราบนะครับกราบทุกคนนะครับที่แบบว่า กดซื้อครีมนะครับลองเอาไปใช้นะครับที่รักใช้กลางวันนะกลางคืนไม่ต้องทานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นกันแดดผสมบำรุงนะครับเป็นครีมกันแดดผสมบำรุงนะครับที่รักลองเอาไปลอง้ดู
เออ โอ โอ้สุดยอด
พี่กัน
สุด
แล้วนี่เพิ่งหกนาทีเองพี่ดิวเหลือสี่นาที
ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเพิ่งหก
จริงเหรอ
เอาเหลือสี่นาทีเหรอ
นาทีเอง
โอ้
เหลือสี่นาที
เหลือสี่นาทีพี่ดิว
เหลือสี่นาทีเหรอ
พี่สุดยอดเลย
สองล้านแน่นอนสองล้านแน่นอนพี่ดิว
มีไหม ไปถึงไหม
ถึง
ของถึงไหม
ถึง
ถึงไหม
ถึง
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 ถึงไหมมีไหม
ถึงแน่นอน
ไปไหม
มีไหม
ถึงแน่นอน
ทุกคนครีมไข่มุกคนไหนชำระเงินแล้วนะครับ
เอาตอนนี้ยอดเท่าไหร่ครับผม ล้านสามแล้
ล้านสาม
ว อีกสี่นาทีฮะ อีกสี่นาที
มัน มันตื่นเต้นน่ะมันตื่นเต้นจริงๆนะผมบอกให้ใครนั่งตรงเนี้ย มันตื่นเต้นกว่าที่ผมออกไปลงหน้างานอีกอ่ะ มันเหมือนใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมตลอดเวลาเลยอ่ะ
พี่กันตายแล้วจะไม่ได้นอนที่บ้านพี่กันเลยเหรอ
ตื่นเต้นกับพี่ดิวด้วย
ว้าวดูสิ
ตื่นเต้นกับพี่ดิวด้วยนะ
แล้วข้างหลังหลังบ้านนะทุกคนตอนนี้สถานการณ์คือทุกคนวุ่นเฮกันหมดเลยอ่ะแบบ
ใครอยากได้ครีมไข่มุกนะครับกระปุกใหญ่คุ้มกว่าคนไหนอยากได้กดตะกร้านะครับกดได้เลยนะครับที่รักตัวเนี้ย
นี่คือ
กดเลยฮะกดเลยฮะ
นี่คือไลฟ์แรกของผมนะ
ร้านต้องมา
เปิด
สองล้าน
เท่าไหร่พี่
หนึ่งล้านสี่แสนแล้ว
ล้านสี่ โอ้โห
นี่
สี่แล้วล้านสี่แล้ว
ล้านสี่
ล้านสี่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
แต่ เอฟ ซี พี่กันของจริงแน่นอน
นี่ นี่ เอฟ ซี ผมของแท้นะ
ของจริงแน่นอนไม่ต้องกลัว
พี่กันขอบขอบคุณแฟนคลับพี่กันจอมพลังนะจริงๆพี่ดิวธีรภัทรขอบคุณแฟนคลับพี่กันจอมพลังจริงๆนะแฟนคลับ
กดอย่างแน่นอน ตอนแรกนึกว่าซื้อไม่เป็น ตอนแรกนึกว่าแฟนคลับจะซื้อไม่เป็น
ของจริงมาก
ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ได้ร่วมทำบุญกับพี่กันอีกหนึ่งแสนนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
จริงแล้วแฟนคลับกดเป็นนะ
เอฟ ซี ผมนี่ทรงพลังมากใครไปบอกว่า
ล้านสี่แล้วล้านห้าจะล้านห้าแล้วว่า
เอฟ ซี มาเป็นไง โอ้ยแล้วดูวิ่งดิข้างหลัง
ใช่
ฝากครีมไข่มุกด้วย
วิ่งแบบ
นี่ฮะพี่กันถือเลยเท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย
เหลืออีกสามนาทีครับ
เหลืออีกสามนาที
อีกสามนาทีทุกคนสามนาทีสุดท้าย
ขอล้านห้าขอล้านห้าขอล้านห้าได้ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะวิ่งทะลุแบบ
ขอล้านห้าได้ไหมทุกคน
โอ้
ขอล้านห้าได้ไหม
ยดูดิดูตัวเลขดิทุกคน
ของพอเปล่าพี่ของพอเปล่า
เออ ของพอเปล่าพี่ดิวของพอไหม
เฮ้ย เอฟซี
โอ้เอฟ ซี เอฟ ซี ซอน
ของแท้มาก
ใครชำระเงินแล้วนะครับขอบคุณมากนะแฟน
ของแท้มาก
อ่าชำระ
คลับขอบคุณ
ของแท้มาก
เงินด้วยนะครับชำระเงินด้วยนะ
มากขอบคุณ
นะ
ขอบคุณโอ้โหขอบคุณมากเลยอ่ะจะสอง
โหล้านห้า
ขอบคุณมากๆ
ล้านแล้ว
นี่เป็นตะกร้าแรกไลฟ์แรกแล้ววันนี้ยังมีอีกสามสิบเก้านะ
ครับขอบคุณมากๆ อ่า
สามสิบเก้าเจ้าทุกคน
ตอนนี้หลังบ้านน่าจะจองกันบึมแล้วนะพี่กัน
ละโอ้โหอีกสามสิบเก้าเจ้า
ใครใครยังไม่จองอ่ะคิดดีๆ
ล้านห้า
หนึ่งล้านห้าแสนบา
ล้านห้า
ท
ยินดีกับพี่ดิวด้วยฮะ
อ่ารักพี่กันนะกดโอนด้วยนะ
โอ้โห
ไม่
กดโอนด้วยกดโอนด้วย
เฮ้ย ผมตาเหลือกเลยเฮ้ย
กดโอนด้วย
เป็นไปได้ไงวะ ขนาดนี้เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่กัน
นี่รายแรกนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยนะพี่นะ
พี่กัน
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ดิวจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ชำระแล้วชำระแล้ว
โอ้พี่ดิวจะร้องไห้เลยพี่ดิว
ผม
อุ้ยพี่กันขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
นี่ นี่นี่เป็น รางวัลที่รักกันคนคนนี้ดีกับผมในวันที่มีปัญหาเขากล้าที่จะออกตัวออก
ดิวอะเห็นพี่กันสัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วพี่กันบอกว่ายกตัวอย่างน้องดิวธีรภัทรดิวเห็นพูดกับนักข่าวอยู่แล้วดิวก็แบบว่าแค่ดิวโพสต์อ่ะดิวก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะแต่ดิวพอดิวได้มาหาพี่กันแล้วพี่กันแบบถ้าสะดวกมาก็มานะดิวแบบ
ออก อืม อืม อืมอืม อืม
ดิวอ่ะไม่คิดว่าดิวจะไปได้เป็นตรงนี้ด้วยคนแรกที่ได้มาในไลฟ์อะไรเงี้ยเพราะดิวก็รอ้ได้ตอนที่ดิวไปไลฟ์กับเจนนี่ดิวก็รอได้อย่างเงี้ยครับพี่กันขอบคุณมากเลย
โอ อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากเหลือกี่นาทีมา
กี่นาทีแล้วพี่
ดู อุ้ยดับดับไปดับไป
อุ้ย
ดับไป
แค่นี้ทุกคน
แต่ตอนนี้ยอดหนึ่งล้านกับอีกจะหกแล้วจะหกแล้ว
เท่าไหร่พี่
โอ้โห
จะหกแล้วจะหกแล้วหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น
นี่ นี่
อีกหนึ่งนาที
นี่ตะกร้า
อีกหนึ่งนาที
เอ้ยหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้าย
ถึงอยู่แล้วพี่ถึงอยู่แล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ขอล้านหกได้ไหมทุกคน
ล้านหกไหม
หนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วฮะโอ้โห
โอ้
เอาแล้วนะฮะ
ผมขอบคุณนะทุกคน เอฟ ซี ผมขอบคุณมาก
คู่นี้เขาดวงสมพงษ์กันนะ
ไม่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า
ก็คนทำดีทั้งคู่อะพี่
ผมขนาดนี้นะ จากใจเลยจะจะคือวันเนี้ยไม่เคยปักตะกร้าแล้วตะกร้าแรกผมเนี่ยออกมาถึงล้านหกถล่มขนาดนี้ โอ้โห
ตอนแรกเขากังวลด้วยว่าจะถึงแสนหรือเปล่า
ผม จริงตอนแรกผมคิดในใจจะผิดหวังไหมเนี่ยจะทำให้เขาไอ้นี่ไหมเนี่ย
เชื่อไหมพี่การตอนแรกดิวตีว่าเออสักสักห้าแสนสามแสนอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะสำหรับดิวอะที่ดิวมาเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกระแสที่แบบเพราะว่าพี่กันก็แบบ
จริงเหรอ
อีกสิบวิ
อ๋อ
สิบ
สุดท้าย
หกห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่ สอง
โอ้โ
โอ้
ขอบคุณครับ
ห จบฮะ
ขอบคุณ
ยอดวันนี้ครับพี่การอ่ะยอดของพี่ดิวครับพี่
ตะกร้า ผมทุกคน
ยังไหลไม่หยุดยังไหลไม่หยุด
ยังไหลยังไม่ยังยังไม่หยุด delay อยู่ delay อยู่
ยังไหลไม่หยุด
ยังยัง delay อยู่ ยัง delay อยู่
เอาละหยุดแล้วพี่หยุดแล้วเอาอยาก
โอเคแล้วพี่กัน
ไหลไหลไปอยู่
หยุด
ไหลอยู่
โอเค
สักล้าน
ไหลอยู่
แล้วครับน้องๆ
เจ็ดได้ไหม
ไหลอยู่ไหลอยู่
โอเคแล้ว
ไหลอยู่เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูว่ามันเท่าไหร่
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยยังมีคนอื่นอีกสามสิบเก้าเจ้าที่มารออยู่นะ
อ่า
ยังไหลอยู่เลยตอนเนี้ย
แต่ต้องบอกว่าสามสิบเก้าเจ้าที่รอนี่คือสุดแน่นอนไม่ต้องกลัวครับสุดแน่นอน
สุด เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นใครอ่ะพี่ดิวเมื่อกี้เราเห็นใครโผล่มา
เห็นเห็นพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตหมูคุณชายหมูกรอบ
พี่อาร์ตมา
อ่า
อ่าพี่อาร์ตมา
ใช่
แน่นอนสุดแน่นอน
โอ้ โหนี่หยุดยังหรือมีอีก
โอเคแล้ว
โอเคอ่า
โอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกว่าโอเคแล้วอ่ะโอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกขอเลย
มา โอ้ยยังไหลอยู่อีกยังไหลอีก
ขอ
โอเคอ่ะ
อ่ะ
วันนี้นะครับ
ครีมไข่มุกนะครับ
ตะกร้าแรก ตะกร้าแรกของครีมไข่มุกของคุณดิว
ครับ
นะครับ
ปิดไปได้
หนึ่ง อ่ะหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แล้วยังไหลยังไหลไม่หยุด
ยินดีนะครับพี่ดิวนะ
ขอบคุณเจ้าที่
อ่ะยังไหลไม่หยุด
ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางทาง
ขอบคุณมาก
พลังความดีพลังความดี
อันนี้
เมื่อกี้ดิวะไหว้เจ้าที่กับพี่กันไงเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันก่อนที่เราจะเปิด
ใช่ ใช่ นี่ นี่ถือว่าเป็น
โอเคแล้วเนาะพี่กัน
ความดี ที่ทำนี่เป็นการตอบแทนความดีเลยนะเนี่ย เอฟ ซี ชอบ
โอนโอนตังด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
โอนโอนด้วยนะฮะ
เอฟ ซี น่ารักมากขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย
โอ้ยไหลไหล
ชำระแล้วเหรอ
นะ
จริงนะ
ได้เลยชำระแล้ว
ไหล
เดี๋ยวจะอยู่กับพี่กันสักพักใหญ่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยว
โอ้ยินดี
ส่วนใหญ่บอกชำระแล้วด้วยครับ
จะนั่งอยู่เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเผื่อผมดึงเข้ามาแจมอีกได้นะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งอยู่เป็นกำลังใจตัวสั่นมากตอนนี้ดิวอ่ะ
ยินดียินดี ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
อ่า เอฟ ซี พี่กันของจริงชำระ
ขอบคุณมากของแท้
ขอบคุณนะครับ
ด้วย
ทุกคนของแท้ของแท้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอเค
ช็อปกันและกันขอบคุณครับ
อ่านี่จะล้านเจ็ดแล้วไหลจะนี่หนึ่งล้านเจ็ดแล้วเอาจริงขาดอีกแปดพันล้านเจ็ดแล้วนี่
ผมว่าร้านเจ็ดแล้วครับตอนนี้
เอ่อแอดมินดึงตะกร้าออกเลยก็ได้ก็ได้ครับ
โอ้เกรงใจ
ดึงดึงออกยัง
ดึงดึงออกเลย
โอ้เกรงใจ
เจ้าของแบรนด์
ดึงออก
เอาดึงออก
ร้องขอ
ดึงออกเลยครับดึงออก
โอ้เจ้าของแบรนด์
โอ้
ดึงออกเลย
ร้องขอ
เอาออกเอาออก
เอาล้านเจ็ดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่าแอดมิน
โอเคโอเค
พอแล้วเยอะมากแล้วครับ
อ่าแอดมินก็เลย
เยอะแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณพี่ดิวมากนะ
ขอบคุณมาก
คนที่สอง
ครับ
ขอบคุณพี่ดิวครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดตรงนี้แหละ
ได้
โอเค
เดี๋ยวมาเผื่อแจมได้
พี่ รอรอกินตำเส้นเล็กของพี่อาร์ตใช่ไหมครับ
โอ้ ทุกคน
ลูกพี่เป็นไงแบรนด์แรก
ผมโคตรตื่นเต้นตื่นเต้นแบรนด์สองคือใคร
ไข่มุก
อ้าวมาแบรนด์สองมามาโอ้โหตื่นเต้นเลยทุกคนผมเจอแบรนด์แรกเข้าไปล้านเจ็ดเดี๋ยวผมต้องต้องขอขิงในในเฟซไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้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 
โอ้ คุยไปก่อนคุยไปก่อน เอ้ยครับกวางด้วยกัน เอ้ยไม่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 
I love TikTok I love TikTok I love TikTok ผมบอกให้นะ
ไปแล้ว TikTok
หลังบ้านสอนผมว่าอะไรรู้ป่ะถ้าผมพูดอะไรผิดต้องพูดคำว่า I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok นะครับ
ผมไม่เคยอย่างนี้เลยนี่ครั้งแรกในชีวิตผมตอนนี้อะไรก็ต้อง I love TikTok ไว้ก่อน
เอาไปโชว์ก่อน
เออเออ
ตะกร้าแรกเผื่อใครดูอยู่ให้หนวดอ่ะ
ตะกร้าแรก
ตะกร้าแรกเผื่อใครดูอยู่วันนี้จบที่ไหนพี่เอก
ฮะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับ
หนึ่ง
เฮ้ยไหลอีกแล้ว
ไหลอันนี้อันนี้ตะกร้าออกแล้วใช่ไหมโอเคยังไหลอยู่นะ
ขยับ แต่ว่ายังไหลอยู่คนตามเข้าไปกดเพราะว่า
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาท
อ่า
น่าจะขึ้นหนึ่งพันล้านแปด
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ผมขอขอ
แน่นอน
ขอแป๊บนึงนะ
ไปขิงอีกที่ก่อนนี่คือตะกร้าแรกของพี่กันในชีวิต
อ่า ถูกต้องครับพี่
ของพี่ดิวธีรภัทรที่เรียกว่าคู่บุญทำบุญด้วยกัน
ถูกต้องพี่ ถูกต้องครับพี่
ช็อปกันอ่
โอ้โห
ต้องบอกก่อนว่าแม้กระทั่งเจ้าของแบรนด์ยังต้องขอเองเลยนะ
า ตะกร้าแรก
ขอ ขอตะกร้าออกเลยนะเพราะยอดไหลฮะยอด
เจ้าของแบบ
ท่านแรก
ไหล ใครที่อยากจะเข้ามาร่วมกับพวกเรา
มีคนถามว่าคุณกันยังรับแบรนด์อีกไหม
ปล่อย รับดิทักมาเลยทักมาเลยทักมาเลย
รับนะ ทักมาได้นะ ตอนนี้เผลอๆเราจะยาวถึงสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเลย
นะ อ่ะ
ไหวป่ะ
เป้าหมายผม
อืม
เป้าหมายผมบอกทุกคนงี้ผมอะ วันนี้คือการพิสูจน์ตัวเองในอีกบทบาทหนึ่งวันนี้เราปล่อยของตะกร้าแรกเรายังได้ขนาดนี้
ครับ
เป้าหมายต่อไปที่เราจะไปให้ถึง
คือ
คือสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเออวันนี้เราจะไปเป็นหัวแถวด้วยกันเออเห็นไหมเดี๋ยวผมขอขอขิงแป๊บนึงขอ
เดือนสิบเอ็ด
แค่แบรนด์แรกพี่เบนซ์เป็นไง
ขิงแป๊บนึง ผมดีใจมากเลย
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วชายดงชายแดนไม่ไปแล้ว
เออ
โอ้ย
ไม่ไปแล้ว
โอ้ยลุงนี้ผมกลับมานานแล้วนะ เอาเลยเราเล่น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 ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> แบ่งแบ่งกันไปแบ่งเวลาไป
ยังอยู่ยังอยู่นะ
เดี๋ยวพอตอนนี้เดี๋ยวพอหายเหนื่อยค่อยไปนู่น
ถูกต้องพี่
เออพักเหนื่อยก่อน
โอ้ยแค่แบรนด์แรกก็ใจตื่นเต้นแล้วนะ
ท่านแรก
แล้ววันนี้อีกหลายแบรนด์ที่ผมชอบนะมีทั้งของกินด้วยมีทั้งโอ้โห
คุณ
อ่า
หลายอันเลยอ่ะ
อ่ามีมีมาหลายอย่างรอได้เลย
อืม
มีอะไร
สุดทุกแบรนด์สุดสำหรับกันจอมพลัง
สุดทุกอัน
ฮะ
สุดสุด
ของหวานก็มี
จริงเหรอ
โอ้โหแบบ
ของเป็ดก็มีนะพี่อาร์ตกำลังทำอยู่
พี่อาร์ตก็ทำ
พี่อาร์ตกำลัง
จริง
ยำ
ทำอยู่
ทำอะไรเขาทำอะไรวันนี้คุณนัน
อ่าทำตำเส้นเล็กครับไปยำยำยำ
เขามายำ ยำ
ฮะ
ยำยำมาให้พี่กันลองดู
คุณอ่าคุณดิว
อ่า
นะธีรพัฒน์เดี๋ยวผมผมขิงก่อน
อ่ะ ใครใครที่ดูอยู่ก็รอได้เลยนะครับผมนะฮะสินค้าต่อ
อ่า
อ่า
ไปจะเป็นอะไรพี่กันจะมาแบบชุดให้ให้สุดเลย
วันวันนี้อีกสามสิบเก้าแบรนด์อยู่ยาวๆถึงเที่ยงคืน
โอ้ เอาแบบว่าชุดราคากระชากราคากันเต็มที่
หนึ่งเจ็ด
ครับสำหรับรายนี้บอกเลยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึงตัวเลขมัน
ลองดูฮะเรา
ตัวเลขมันกลับด้านเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงครับ ฟิปฟิปเฉยๆพูดต่อได้เลยครับ
อ่า โอเค
ดูตัวเองนะ
ไลฟ์ช็อปกันตะกร้าแรกขั้นแรกคุณดิวธีรภัทรสิบนาทีปล่อยไปได้ที่
นะพี่พี่เบน การการซื้อซื้อของมาดูแลตัวเองเนี่ยมันคือเรื่องดีนะมันคือการบอกรักตัวเองมันคือการเห็นคุณค่าตัวเองนะพี่เบน
ครับ เออ ใช่ จริงๆไลฟ์เราจะมันกว่านี้นะแต่ตอนนี้เรา
ใช่ไหม
อ่า
ควบคุมไว้
ตอนนี้เราควบคุมวอลลุ่มอยู่
เฮฮานิดเดียวพอเฮฮานิดเดียวพอ
กดตัวเองเอาไว้ครับกดตัวเองเอาไว้ฮะ
อ่า เวลาจะเริ่มสนุกพี่เขาจะบอกให้เฮฮาเบาๆ
เออ
เออเราก็เลยเบาๆนิดนึง
นะครับผมเป็นช่วงที่เราว่าตื่นเต้นอยู่พี่เบน
วันแรก ตะกร้าแรก
นี่เขานี่เขาภูมิใจมากนะเนี่ยเขาเรียกไปพิมพ์ขิง
ขี้ ขี้แตก ขี้แตกไปห้าทีแล้วตอนนี้
กดไลค์กดแชร์นะครับ
เมื่อวาน
อ่า